ขออีกทีขออีกที
เออ
สักที
รีเวนรีเวน
มันเปิดเจอตลอดเลยนี่ normal ได้ดีจัดเลย
แต่มันก็ไม่ออก trigger นะ
ออกออกตลอดได้ฮิวทุกครั้ง
เนี่ยดูดิไม่ออกไง คิวใบเดียว
สองครั้ง
นะสองครั้งก็ได้ คิวแต่อันที่สองไม่ได้นะ
ได้
ไม่ได้
ได้หมดเลย
อ่า
ได้หมดเลย
ก็ผมเล่น deck ที่ normal ที่ที่ที่ดีกว่า
ไม่เกี่ยวไม่ดี normal หรอก
พี่เหรอ
แต่เจ็บนิดหน่อย ถ้าเล่นกับแฟงนะครับง่ายๆครับดีไซน์เด็กมันครับมันจบแล้วครับติดการมันติดครับเลยมันทำให้มันเวอร์
อืมวัน
แค่นั้นเลย
วันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวขอไปแข่งนะครับดีไซน์เด็กมัน
ดีอาเด็ก
วันที่ยี่สิบสี่
แฟงไม่เป็นพวก
ยี่สิบสี่เหรอวันที่ยี่สิบห้าเหรอ
ยี่สิบสี่ วันเสาร์
ไม่แข่งแยกวันเหรอ
ไม่รู้แข่งเห็นว่าแข่งวันนี้วันเดียว
ยี่สิบห้าไม่เหรอ
ไม่รู้จะได้แข่งป่ะหรือไม่รู้เลย
เออไม่มีคนว่ะ
เออคนมีแล้วแต่แต่จะได้แข่งวันไม่รู้คนมันหาได้
มองทำไม
ผมจะลากให้ไปให้ดูคนนี้
ไม่ไปอ่ะ
ผมผมผมไม่ชนะไปหรอกถ้าเขาไม่มีเขาอยู่ผมไม่อุ่นใจ เพราะเขาเป็น the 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 legend
เก่งเฉพาะงานแข่ง
เนี่ย
ซ้อมกระจอกกระจอก ซ้อมไปเล่นกับอะไรก็ ไม่เคยแพ้ฝีมือแพ้ดวง
นี่ ขอแม็กคิวเดียสักสี่ห้าใบดิ ไม่ใช่กับไกลเคียง
นี่แหละ
ไม่เปลี่ยน ดีเกินดีเกินไปแล้ว
อืมอยู่ไหนนะ
คือเปลี่ยนเดี๋ยววะไม่เปลี่ยน ดีแล้ว
ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
เออ
มือดี
ดีเกินอ่ะ
ดีเลยอ่ะ สบายละ มือดีก็สบายใจแล้ว เพราะกูมือไม่ดี
เอา เนี่ยผมรู้ผมรู้ไปชุบคุณผมอยากอ่อนไอ้นี่ให้ผมอยากให้คุณเออ
นะ ครับครับพี่ รู้จริงแหละพวกมันอะเดี๋ยวนี้รู้มากกันหมดทุกคน
เพิ่งเลยต้องลูกเต่านี่ไง
เลยต้องใช้ลูกเต่านะทุกวันนะ รู้ไปหมดว่าออกอะไร ที่มือหนึ่งครับยังไงดีอ่ะ
โจหนึ่งไม่ดีกว่าดูโจหนึ่งก่อนไม่ดีกว่าหรอ
ไม่เขาไม่มีคนอ่ะ
มีดิแบบว่าอาจจะอยู่ไปที่หกก็ได้
อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ
ผมพูดผมพูดเล่นนะครับ
อาจจะมี
สามตาติด
จะขึ้นเลยขนาดนั้น
มันรักผมไง
นั่นแหละเมื่อกี้ตอนนั้นยังบอกว่าเด็กมันไม่รักผมเลย
หมอเด่นไม่รักแต่ในวานรักไง
อ๋อ ไอตัวที่คนจะรักไม่รักนะ
อืมในวานนะไม่ค่อยอยากให้รักรักรักไว้เกินซับหน่อย อ่ะเอาเอานมบูทแล้วเอานมยัดหน้า
ถ้าเป็นสับแล้วก็ มันจะเช็คคี
อ่าลองดู เฮ้ยชิบทาง
เพื่ออะไรวะ
เรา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 รู้ได้ไงอ่ะ
กองก็เยอะแยะแล้ว
อ่าแล้ว
ลองดูโมจะมีสี่
สับเองนะ บอกคุณรู้ว่าคุณไม่ชี้คุณก็รู้คุณก็บอกแล้วคุณบอกเอง ก็ท็อปพอผมรู้ว่าคุณมีเอาไม่มีโอ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มี
เอามือหนึ่งไปเข้า ช่วงหนึ่ง
นี่ก็ได้
จะวางเรียนหนึ่งใบจริงเหรอเดี๋ยวโดนแทงนะ
เออขวางแค่นี้แหละจะเปิดหาก่อน
นะครับ
สี่ห้าอาร์ซิน
เป็นขาลุมเพราะกินน้องไปเหลียว จินตนาการสิ
อ่าใจจริง
ยืนอยู่หน้าตู้เลยไม่รู้จะกินอะไร
ทิ้งไปหนึ่ง
ครับ
ทิ้งไป
อ่า โนโลกาจ้า คิดที่คอทิกเกอร์ ไม่ทำ
เช็ค สับยังไงเขาเป็นอย่างนี้ทุกตากันเลยวะ
แมสคิวเรตแห่งความว่างเปล่า
ไอ้นี่ก็ได้ยังไงตัวเนี้ย เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เหนื่อย
ก็คุณสับเอง
ก็เดี๋ยวเขาเจอกันทำไมเขาเจอกันวะไม่เข้าใจวะ
นี่ก็เจออ่ะ เจอสองใบด้วย แหงทิ้ง
เช็คคลิเช็คคี เช็คคีไหมเช็คทีเลยให้ได้ไม่ต้องเล่นเลย
จวนหนึ่งค่อยๆพี่ค่อยๆเล่นดิ
ตัดครึ่งดูดูคนเราตัดครึ่งมันจะ หลบ normal
โอพิกเกอร์ มือสาม
อันนี้เท่าไหร่
ไม่เข้า แต่ผมเชื่อว่าได้ทิกเกอร์ พูดเล่นนะ
เอาทำบิดก่อน
อ่า ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้ยดุ้งเลยเมื่อกี้
อ่าตัวเกือบแล้วเกือบเข้าใจแล้ว
อะไรเมื่อกี้คืออะไร
ไม่ได้เช็ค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 บอร์ด เอาไม่ได้ร่างนั้นก่อนนะเนี่ย ไม่มี
ไม่มี
มันจะตั้งเกมเถอะไม่มี
ทับคอ
เฮ้ย
ขี้
เหรอ มีจริงด้วยเออ
ขี้เนี่ยหมายถึงขี้เนี่ย
ก็บอกดิใส่ฟอนต์เชื่อผม ใส่สักใบอ่ะ ฮาเลยอ่ะ โอ้โหสมควรทุกกุยไปที่ Excel Circle โอ้โหตีโคตรแรงสิบห้า
ฮิวยัด
อืม
จั่ว
ฮะได้ไม่ไร
อะไรอะไรนี่ดีวะ
เหรอดีกว่ายังไง
ไม่ดีวะหรอก
อ๋อเพิ่งโจทย์ได้แหละ
เข้ารอบรอง
เฮ้ย
ไม่การด อุ้ยทำไมอ่ะปกติต้องออกดิ
อันตัวนั้นขอการสองใบได้
ใช่แล้ว
แต่จะใช้
งั้นเอาปีกดำไปยี่
ไม่ต้องกดโซบาร์โซเบิร์ดหรอกแค่นี้ก็พอ
จริงเปล่า ไม่กาดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่กาดเอามายินขอนั่นขอการสองใบด้วย ดูไว้ดูไว้ดู ไม่ออก ของมือกดเบา
ถูกปะไม่เอา
อืม
ตีปกติ
นาการมือกัน
โปรโมโปรโมเกตสองที่
หมดแล้วปีกดำหมดแล้ว
ที่ตาหานี่มันตามีกี่ใบวะ
ไม่รู้อ่ะ
โมเดรตฟันทอม แทบแทบรู้
ใช่เปล่า
อะไรนะ
ใช่เปล่า
อะไร
โปรโมอะ
พี่ต้องเก็บนะถ้าพี่จะเล่นอ่ะ
มันมีมีมีแค่ตัวโค้งภาคแรกก็ตัวอันแรก
ผมมีแล้วผมมีครบแล้วแต่ผมโอเคแล้วผมไม่พอ
คอบรัสต์ด็อก
ไอ้ตามเล่นบอกไอ้ตาเล่นเดี๋ยวให้ตาไป
แล้วแต่พี่
คอมาตัวเดียว บวกหมื่นหนึ่งอุ้ย
อ๋อ
ถ้ามีคู่มันจะได้จวดด้วยเสียง
อ๋อไอ้คู่
สามหมื่น
ไม่ไหวอ่ะ
ขารับก็ยิ้มไป หมื่นสาม
สองได้
วิลไดฟ์ เฟอร์เช็คเซคันโอ้โห แต่จะมีขอทิกเกอร์นะขอร้องอ่ะ ยี่สิบห้า
ยี่สิบเอ็ด
ใช่ขอหมื่นห้า
ยี่สิบเอ็ด
ยี่ยี่สิบห้าเหลือยี่ลดเท่าไหร่
สองพันต่อตัว
ก็เหลือยี่สิบสามอ๋อเหลือยี่สิบเอ็ดนี่แหละครับขอหมื่นเดียว
สองตัว อืม
เฮ้ยเราก็ไม่ดูเลยเซ็งว่ะเอาตีแวน
อ่าเหมือนตัวเหมือนตอนเหมือนตอนฉันแข่งเลยแหละ
เหมือนเมื่อกี้เลย เออ
ที่พลัง
มาแล้ว เกอร์อยู่ไหน
เห็นมันนั้น
สกิล ยัด
อืม
จั่ว
ได้ยังได้ยัง
อืมเป็นพอแล้ว
อืมเออน่าจะเยอะเกินนะ อยากปล่อยอยากปล่อยแย่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ครับผม ชิเน่ ชิโบชิเบะ
อ่ะตัดเสร็จก่อนห้าพัน
ไม่พอ
ไอ้เกียร์สองอ่ะ
หมื่นเดียวนี่อืมพอละห้าพัน ห้าพัน นับจริงๆน่าจะเบิร์ดปล่อยช่างเถอะไม่ทัน
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครับไม่กาดครับ
ขี้ขี้
เอ้ยไม่ใช่สิบเจ็ดยี่สิบสอง
เออยี่สิบสองเออไม่กาดไม่กาด
ขี้ ขี้
คิว
ก็ดีนะ
พลังนี่
อืมขอสองใบด้วยนั่นโอ้
กบาทหนึ่ง
เกิดอยู่ไหน
หนึ่ง
อืม
สอง สาม
มันมันไดเมนชัด
อือหือเข้าไหมเนี่ยบวกห้าพันละ
เด
บวกห้าพันตัวที่ลงมา
อืม
ไดเมนชัด
มือ
แค่เรียกเพื่อนได้
อันนี้มีทิก
ใช่แล้ว
สิบเก้า
ได้คีย์ปูวะ ไม่กลับไปก่อนแล้วกัน โอ้ไปไหนเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด
มือ ยี่สิบเจ็ดไหม
ยี่สิบเจ็ด อันนี้เหรอสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
โอ้โหมือ โอ้โห เอาไงดีวะจะเก็บเลยวะเนี่ย เหนื่อยเลย ยิ้มยิ้ม
สภาพการแบบนี้กูรู้เลยว่ามือเป็นไร
เออ รู้ไหม อย่างแย่ครับ โอ้โหเจ็บๆนะคุณ ยากอ่ะ คุณช่วยผมด้วย ขอเลือกทิ้งก่อนเนี่ยสำคัญตรงนี้แหละ
อย่าง
<laughs> อ้า
<laughs>
เขาต้องได้แน่เลยกดได้ไหม ได้นะ
ได้ครับโซงเลยเอ้ยกินพร้อมอยู่
โอ้
ถ้าจะกดนะ
ไปสบายเลยไหม
ถ้ามีนะ
ไม่อยากทิ้งเลย
เช็คได้ได้อะเดี๋ยวได้
เมื่อกี้ออกออกคิวทิกเกอร์ใช่ไหม
อืม
เออไม่เอาเลย
พีจีนะ
ครับ
คีคีพลัง ดอพลัง
แม่เจ้า
สามพลิก
อะไรครับเนี่ย
สกิลครับเข้าบ้านหนึ่ง กินกินกิน
โอ้โหไม่ได้คิดไปถึงตรงนี้
คิดเองจะบอกเลยถ้ากดก็ก็ลุกตี
เออ
ขออีกทีนึง
โอ้โห ไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยไม่การไม่การไม่การ
ยี่สิบเจ็ด
ไม่การเข้ามา ปล่อยที่เดียวดีกว่า
ดอพลังงานนี่
โอเค เหมือนกัน อะไรครับเนี่ย
กินสามทีไหม
เออ
โดสามที
โอ้ย
ชีวิต จี จี Easy
สุดยอดเลย
เยี่ยมจริง
มา
มูลาอีมูลาหนะครับ